วันนี้จะมาทำนะครับก้อยลูกชิ้นปลานะครับซอยแล้วก็อันนี้ไว้แล้วนะครับนี่ครับเครื่องเคียงนะครับร้อนอยู่นะครับเครื่องเคียงนะครับใบมะกรูดซอยหอมซอยนะครับหอมหัวใหญ่แล้วก็มะนาวเครื่องปรุงก็มีข้าวคั่วนะครับพริกป่นนะครับแล้วก็ซีอิ๊วขาวแค่นี้ไม่ได้โฆษณาแล้วครับของเขาดีอยู่แล้วนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับพริกป่นใครชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดแต่ผมไม่เท่าไหร่ครับเรื่องเผ็ดไม่ค่อยสู้นะครับนะครับใส่เข้าไปข้าวคั่วนะครับอืมเป็นก้อยแน่นอนใบมะกรูดโรยเข้าไปนะครับหอมใส่เข้าไปนะครับทำง่ายครับเพราะว่าเตรียมเครื่องไว้แล้วนะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแค่นั้นได้การใส่มะนาวนะครับชอบเปรี้ยวมากก็ใส่เปรี้ยวๆมากๆก็ว่ากันไปนะครับเนี่ยครับใส่เข้าไปใส่ให้หมดเครื่องเคียงนี่ใส่เยอะๆเลยนะครับอร่อยเราทำกินเองเราทำแบบเรียบง่ายครับไม่มีใบคมเลื่อยไม่มีโหระพาอะไรมีแค่นี้แหละครับง่ายๆแล้วก็อย่าลืมเติมไปเนี่ยนะครับใส่เข้าไปสุดท้ายแค่นี้เองเป็นแล้วก้อยนะครับก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก้อยลูกชิ้นปลานะครับแค่นี้แหละครับก็พร้อมรับประทานแล้วชิมนะครับอร่อยแล้วโอเคเก็บอุปกรณ์พร้อมเสิร์ฟนะครับพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานนะครับเนี่ยกับข้าวของผมวันนี้นะครับกับข้าวเช้านี้นะครับได้ไข่หนึ่งฟองเหมือนเดิมครับชายสมชายต้องกระชายสิผักกวางตุ้งแก้มอร่อยอร่อยครับอาหารเช้าสำคัญยิ่งทานอาหารเช้ากันนะครับ